โอ้ยจะต่อทำไมเนี่ย
ไม่ต้องต่อก็ได้เนอะ ลาดพร้าว 20 ครับเขียนลงไปเรียบร้อยครับนี่จากนั้นครับไม่ยากครับเราก็ถือด้วยมือที่ข้างถนัดนะฮะแล้วก็กางแขนลงไปให้ตั้งฉากกับพื้น 90 องศาปึ๊บแบบนี้ครับแล้วก็โบก ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมถ้าโบกนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ คงไม่มีใครโง่โบกแบบนี้ เห็นแท็กซี่จอดแน่นอนนะฮะคุณสมบัติครับต้องบอกเลยครับว่าเมื่อมีเจ้าป้ายโบกแท็กซี่อัจฉริยะกว่านี้นะครับอันดับแรกเลยครับคือ เวลาโบกแท็กซี่เราจะไม่เสีย feel อีกต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าโบกปุ๊บแท็กซี่อ่านเข้าใจเลยคันไหนที่หยุดคือไปอย่างแน่นอน ไม่มีปัญหาการเปิดประตูลงไปนั่งแล้วก็บอกว่า รถหมด แก๊สหมดต้องไปส่งรถไม่มีอีกแล้วหมดปัญหานี้แน่นอนไม่เสีย feel นะครับผมขึ้นปุ๊บไปได้เลยไม่ต้องมานั่งคุยกันอีกกดมิเตอร์ออกได้เลยลดการเผชิญหน้ากับคนขับแท็กซี่นะครับผมไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะครับนี่ไง แล้วก็ได้แท็กซี่ที่แบบว่าไปทางนี้อย่างแน่นอนครับไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอีกเลยนะครับผมลดการเสีย feel นี่คือสุดยอดแล้วอ่ะลองบอกเลยดีกว่านะครับผมดูว่าจะไปไม่ไปนะครับ
<coughs>
นี่ไง ปั๊บนี่โบกปุ๊บโบกปุ๊บ
มาแล้ว
เฮ้ย ง่ายดายครับ ง่ายดายครับ
จอ
ปุ๊บ
ด
ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นแล้วออกเลยไหม ออกเลย โอ้โห ไม่ได้พูดอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ คือแท็กซี่เขาอ่านแล้วไงเขาเข้าใจแล้วว่าไปลาดพร้าว20ไงไปเลยครับ โอ้โหง่ายดายจบเลยคันแรกเลยนะครับเนี่ยนี่ไม่มีเตรียมนะครับผมรายการเราสดๆเลยนะครับเอ้าเฮ้ยโอ้โหแล้วเอาป้ายโบกแท็กซี่ไปอย่างนี้ใครใช้ต่อเนี่ยแล้วผมจะใช้ได้ไงอะลำบากแล้วโอ้โหมีนัดด้วยคุณผู้ชม โอ้ยจะถึงเวลาเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ยนัดหญิงไว้สำโรงเนี่ยจะพาไปเดินเล่นเนี่ยโอ้โหลำบากแล้ว แต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปฟังความคิดเห็นครับของคนอื่นครับที่มีต่อไอ้เจ้าป้ายโบกแท็กซี่อัจฉริยะกว่าเนี่ยนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบติชมเข้ามาได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอเดียของผมนั้นมันจะไปโดนใจหรือเปล่านะครับติดตามช่วงหน้าแล้วกันครับแต่ตอนนี้ต้องรีบโบกรถแล้วครับเอามาพอดีมาเลยครับโอ้ย นี่ไงนี่ไง เอาจอดด้วยไม่ต้องมีป้ายสุดยอด ไปสำโรงครับ
ไม่ไปครับ ไปส่งรถครับ
ไปส่งรถครับขอบคุณฮะ โอ้โห นี่ไงไม่มีป้ายจบเลยเสีย feel สุดๆคุณผู้ชมทำไมอ่ะ ทำไมมันแบบนี้ โอ้ยิงคอโอ้ย
แท็กซี่บ้านเรามันค่อนข้างมีเขาเรียกว่าอะไรมีศักดินา เออไม่เรียกไปไหนไม่เคยไปทันที
ถามเลยครับเห็นป้ายโบกแท็กซี่อัจฉริยะกว่าของเราแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
ใหญ่ดี
คือเขียนปุ๊บแล้วโบกถ้าเขาจอดเนี่ยเขาก็เห็นเลยนะว่าไปที่ไหน
อ๋อแล้ว
แล้วแท็กซี่ถ้าจอดเคยไหมครับ
<laughs> จอดก็เคยค่ะ
นั่นสิครับไม่น่าถามนะครับผม
เกะกะพี่
อ๋อเกะกะใช่ไหมฮะ
ฮะ
ไม่รู้สึกเหมือนแบบสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบพับๆอะไรเงี้ย
ขอเปลี่ยน เจอเป้าหมายแล้วครับ ขอโทษนะครับ นิดนึงครับนิดนึงครับสัมภาษณ์นิดนึงครับนิดนึงครับ
ครับผม
เคยโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ จอดแล้วพอเราบอกสถานที่ไปแล้วเขาไม่ไปป่ะ
อ๋อเคยครับ
บ่อยไหมฮะ
ก็บ่อยฮะ
เคยแน่นอนครับเพราะว่า แท็กซี่บ้านเรามันค่อนข้างมีเขาเรียกว่าอะไรมีศักดินา เออไม่ เรียกไปไหนไม่เคยไปทันที
เคยค่ะ
แล้วแท็กซี่ถ้าจอดเคยไหมครับ
<laughs> จอดก็เคยค่ะ
นั่นสิครับไม่น่าถามนะครับผม รู้สึกไงบ้างครับที่บอกโบกแล้วไม่ไปอ่ะ
เซ็งเลยพี่ก็เซ็งเซ็ง
เคยโดนไหมฮะ แล้วก็ให้เหตุผลว่าไงฮะ
ไปส่งรถค่ะ
ไปส่งรถ
อืม เติมแก๊สส่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะฮะ
เมียคลอดลูก
เมียคลอดลูกนะครับเซ็งไหมฮะ
มากค่ะ
เจอบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยบ่อย
อ๋อไม่บ่อยแต่เคยเจอ
อืม
ขอบพระคุณครับนี่ไง
เหงียนมากยิ่งตอนฝนตกแบบไม่ไปเลย
อ๋อนะครับผมอาจเป็นเพราะว่าเขาไปเติมแก๊สอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม เติมแก๊สค่ะ
เนี่ย
เคยสูงสุดกี่คันครับเคยจำได้ไหมฮะ
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะครับต่ำๆมี20 20 25คัน
โอ้โหกี่โมงครับตอนนั้น
ประมาณ2 ทุ่มฝนตกๆอะไรเงี้ยฮะโหยมีทุกอย่างแบบส่งลูกรับเมียแก๊สหมด
ส่วนใหญ่
ส่งรถมันส่งอะไรตอน2 ทุ่มก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับมีทุกแบบ
ครับ ถามเลยครับเห็นป้ายโบกแท็กซี่อัจฉริยะกว่าของเราแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
ใหญ่ดี
คิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมฮะ
ไม่แน่ใจงั้นเดี๋ยวต้องลองดูมาครับ
ก็ดีนะคะพอดีแบบเขาอาจจะแบบว่าไม่ทันเราฟังเราพูดอะไรเงี้ยอ่านป้ายเขาอาจจะแบบไปอะไรเงี้ย
คือเขียนปุ๊บแล้วโบกถ้าเขาจอดเนี่ยเขาก็เห็นเลยนะว่าไปที่ไหน
อ๋อแล้ว
ก็ไม่ต้องคุยกันอีกแล้วถ้าเขาจอดคือไปเลยคิดว่าแก้ปัญหาได้ไหมฮะ
ดีครับแต่มัน ก็ดีฮะแล้วจะพกยังไงเนี่ย
ดีครับเหมือนผมเองค่อนข้างแบบตื่นเต้นกับอันนี้มากเพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามันรู้ก่อนว่าจะไปหรือไม่ไป
จะพกไงใช่ไหมครับมีที่แขวนครับลองแขวนดูฮะ สะดวกไหมครับ
ลำบากไหมครับ
น่าจะได้ในระดับหนึ่งคือเหมือนแบบแท็กซี่เราเลือกแท็กซี่ใช่ไหมอันนี้แท็กซี่เลือกเราเลยอะแบบไปวะไปว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม
ผมเกลียดมากเลยที่มันแบบชอบรถกระจกลงมาแล้วก็แบบ เหมือนเหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบว่ารถกระจกจะไปไหนอะไรเงี้ยครับเหมือนมันเลือกเรามากกว่าเราเลือกเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ คือการว่าเขาเลือกเราแต่พอป้ายนี้จบมาปุ๊บจบเลยฮะ
ใช่ ใช่มันจะรู้ทันทีเลยว่าแบบเฮ้ยตกลงมันจะไปหรือไม่ไปเราจะได้แบบทำใจไว้ก่อนไม่ต้องไปแบบ ผิดหวังต่อหน้ารถมันอีกที
เกะกะพี่
อ๋อเกะกะใช่ไหมฮะ
ฮะ
ไม่รู้สึกเหมือนแบบสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีแบบพับๆอะไรเงี้ยเหรอ
พับๆเหรอก็พับๆมันก็ไม่เห็นนี่ครับ
อ๋อผมว่าก็ดีฮะแต่อาจจะ พกลำบาก
ลองโบกหน่อยได้ไหมฮะ
แค่นั้น เนี่ยเหรออ่า
รู้สึกว่ามันโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
นี่เอ๊ะจะเอาไงเนี่ยเดี๋ยวด่าเดี๋ยวชมคนนี้ ไม่เสีย feel
ใช่ครับ
งั้นถามตรงๆเลยครับว่าถ้าเกิดมีทำขายซื้อไหมฮะ
ไม่ซื้อครับ
ซื้อนะ ซื้ออ่ะ ก็ซื้อเพราะว่ามันแก้ปัญหาได้
สมมุติว่าอันละ20 บาท
อ๋อซื้อซื้อ20 บาทซื้อ
นั่นไงอยู่ที่ราคานะครับไม่ได้อยู่ที่ฟังก์ชันนะครับ สรุปว่าทำเองได้เลยไม่ซื้อ
ใช่ครับแต่ทำแบบนี้เลียนแบบมาเป๊ะเลยเงี้ยเหมือนเมืองจีนเลย
แต่ว่าเป็น ไอเดียที่ดี
เป็นไอเดียที่ดีมากครับ
ครับ แย่แล้วครับรายการเรา
มันหนักไปอะค่ะหนัก ถือลำบากพกลำบากด้วยใหญ่ไป น่าจะแบบพับเก็บได้อะไรอย่างงี้มากกว่า
100ซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อ
99
99เหรอคิดว่าซื้ออะ99
บาทเดียวอ่ะดูดิ
บาทเดียวก็มีค่าไง
อ๋อ ตอนนี้ผมมานั่งกับพี่วิเชียรครับเป็นคนขับแท็กซี่ในมืออาชีพเลยทีเดียวนะฮะต้องถามพี่วิเชียรเลยครับว่ากรณีไหนบ้างครับที่พี่จะไม่รับผู้โดยสารฮะ
กรณีก๊าซใกล้จะหมดนะครับแล้วก็เส้นทางที่รถติดมากๆครับจะไม่รับ
เช่น
ประตูน้ำนะครับแถวแพลทินัมอย่างเงี้ยครับ
ไม่อยากเข้าไป
ครับผม
เพราะ
เพราะกลับออกลำบากครับ
อ๋อเอาอย่างนี้แล้วผู้โดยสารที่จะไปประตูน้ำทำไงอ่ะ
ก็รอคันหลังครับ
ครับผมแม่ แล้วเคยมีปัญหาไหมครับผู้โดยสารโวยวายแบบไม่ยอมไปอย่างเงี้ย
ก็มีมั่งครับ
ทำไงอ่ะ
ก็
ขับหนี
ขับหนีอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับ
แล้วคุณพี่รู้สึกยังไงกับป้ายโบกแท็กซี่อัจฉริยะกว่า
ก็ดีครับดีครับ ถ้าเราไม่ไปเราก็ไปเลยครับ ถ้าเราไม่รับเราก็ไปเลยครับ
แต่ถ้าไปก็จอดเลย
จอดเลยครับ
ไม่ต้องคุยกันอีก
ไม่ต้องคุยกันครับ ขึ้นรถได้เลยครับ
นี่ สุดยอดป้ายเราอะแหลมเลย
ก็ถ้าถามว่าเราเขียนจุดมุ่งหมาย และถ้าเกิดว่าเขาอ่าน ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็น่าจะโอเคนะ
ช็อกค่ะพี่ แนวอะ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ
มันใหญ่ไป <laughs>
ได้แบบเร็วดี <laughs> จะได้ไม่ต้องไปเปิดประตูหลายรอบ
มันใหญ่ไปอ่ะพลุงพลัง
มันแบบมันดูใหญ่กว้างไปครับทำเล็กกว่านี้เลย
ก็รู้สึกว่ามันโอเคครับแท็กซี่เขาจะได้มีทางเลือกด้วยครับที่จะรับเราหรือเปล่า
แบบไม่ต้องมาพูดแบบให้มันเยอะแยะพี่แบบว่าต้องมาเปิดแบบ เข้าแบบว่าพี่ไปนู่นไปนี่แล้วเขาก็ไม่รับอย่างเงี้ยคือเราเขียนป้ายไว้อย่างเงี้ยเขาได้รู้ว่าแบบเราไปเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ารู้เส้นทางแต่ บางเหตุผลเขาก็จะบอกว่า ไม่ไปแก๊สจะหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไปรถติดคือจะเป็นข้ออ้างเขามากกว่า ถ้าเห็นแล้วนะคะ
ทำให้มันเล็กกว่านี้หน่อยอะครับ
ผมว่ามันเล็กไปนะฮะ เปิดแท็กซี่มองไม่ชัด เอาใหญ่ๆเลย
มันพกพาลำบากถ้าสมมติว่าเราต้องไปแบบเที่ยวไปแล้วมีของเยอะๆแล้วแบบได้พกอันนี้ไปด้วยมันก็ใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นเขาจะมองแบบแปลกๆว่าเป็นอะไรอะพกอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
คือ ถ้าเป็นลักษณะนี้น่าจะมีที่มันแบบอะไรที่มันเด่นมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าขึ้นรถกลางคืนเงี้ยถ้าถามว่าสีน้ำเงินนี่เขาเห็นชัดไหมบางทีมันก็เห็นไม่ชัด นอกจากว่าให้มันมีแบบสะท้อนแสงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ติดไฟเวลากลางคืนเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้
ไฟกระพริบเพื่อกลางคืนค่ะ
ควรจะมีติดตัวเป็นของตัวเอง แต่สามารถที่เหมือนกับว่าพับเก็บได้หรือว่าพกพาได้ มันจะสะดวกมากกว่า แต่ถ้าคนขึ้นไม่บ่อยเขาก็จะไม่เห็นว่ามันสำคัญ แค่เหมือนกับว่าชั่วคราว ค่ะ
ซื้อไม่ซื้อ
ก็คิดว่าจะซื้ออะค่ะ
ถ้าราคาไม่แพงก็น่าจะซื้ออะค่ะ
ไม่ซื้อดีกว่าค่ะทำป้ายเองก็ได้
ฟรีได้ไหมอ่ะ ไม่ซื้อครับ
ก็คงไม่ซื้อ
ขอบพระคุณทุกความคิดเห็นนะครับกับป้ายแท็กซี่อัจฉริยะกว่านะครับนี่ อย่าลืมนะครับเจอรายการของเราที่ไหนครับเข้าไปสอบถามข้อมูลนะบอกหน่อยครับช่วยติช่วยชมหน่อยฮะไม่แน่ครับความคิดสร้างสรรค์ของคุณเล็กๆน้อยๆครับอาจจะเกิดประกายไฟจุดให้มันเกิดความคิดสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะครับผมในช่วงหน้าครับไปตามดูกันต่อครับว่าความคิดสร้างสรรค์สามารถทำอะไรได้บ้างสักครู่เดียวในขอเปลี่ยน
มันผลิตออกมาเนี่ยผลิตมาจำนวนระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากสินค้ามีปัญหา ระดับหนึ่งก็เลย ขาดทุนไป เอาโทรศัพท์ให้คุณแม่ใช้คุณแม่บอกว่าไม่เอาไม่ใช้ ใช้ไม่ได้มันเล็ก เล็กใช้ยาก คอมเมนต์แรกบอกโดนคือบอกชอบ ชอบมากๆทำไมถึงชอบบอกใหญ่ดี
ขอเปลี่ยน กลับมาครับกับรายการขอเปลี่ยนครับและนี่คือช่วงกล้าคิดครับไม่อยากให้เปลี่ยนช่องหนีนะเพราะว่าช่วงนี้ขอบอกเลยว่าวันนี้สุดยอดจริงๆครับเป็นฝีมือคนไทยครับเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยว่า โลกต้องตะลึงครับคุณผู้ชมครับ สมัยนี้ครับโทรศัพท์มือถือครับออกมาเยอะแยะมากมายครับเน้นฟังก์ชันต่างๆ social network ปุ่มกดต่างๆเข้านู่นเข้านี่นะครับผมมีเยอะแยะมากมายครับแต่ คนคนนี้ครับเขาคิดประดิษฐ์โทรศัพท์อันนี้ขึ้นมาครับเป็นโทรศัพท์เขาให้ชื่อว่าโทรศัพท์อาม่าครับโทรศัพท์อาม่าครับคุณผู้ชมคืออะไรโทรศัพท์นี้ทำขึ้นมาเพื่ออาม่าอากงปู่ย่าตายายครับผมเป็นโทรศัพท์เพื่อผู้สูงอายุครับโอ้โห ผู้สูงอายุทำอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับสายตาสั้น ปุ่มเล็กๆบีบงบีบีเนี่ยกดลำบากเขาก็ทำมาโอ้โหปุ่มใหญ่นะครับผมคนสูงอายุทำไมครับมืดๆมองไม่ค่อยเห็นสายตาฝ้าฟางเขาก็ใส่ไฟฉายสว่างโล่มาให้ครับผมฟังก์ชันเพื่อผู้สูงอายุก็ถูกใส่มาในมือถืออันนี้ อยากดูครับ ลูกๆนะครับผมซื้อฝากคนแก่คนเฒ่านี่สุดยอดเลยนะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่งานต่างๆวันโกวันเกิดแหลมชื่นชอบอย่างแน่นอนรวมถึงวัยรุ่นสมัยนี้ อีกหน่อยก็ต้องใช้ของเขาแล้วครับผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูครับกับช่วงกล้าคิดไปดูเลยโทรศัพท์อาม่า
นี่คือการพัฒนาขั้นสูงสุดของวงการโทรศัพท์ มีแว่นขยาย มีไฟฉาย กดง่าย และที่สำคัญนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนโลก ปุ่มกดใหญ่ What? ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คือโทรศัพท์ นี่คืออาม่า
ชื่อสุรินทร์อมรชัชวาลกุลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Media Infinity ที่ทำโทรศัพท์อาม่า มาขาย ก่อนหน้านี้ผมทำ เป็นพนักงานขายของบริษัทยูคอมที่ขายโมโตโรล่า รุ่นที่เป็นกระติกน้ำเคยเห็นไหมครับนั้นประมาณสัก 20 กว่าปีเกือบที่แล้วนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็มาทำ